สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเป็นรายการอะไรไม่ดี และอยู่กับผมอันดรอยคุงครับแล้ววันนี้เรา มารีวิว XSOUL สงครามยมทูตต่อเลยนะครับ วันนี้นอนดึกได้เพราะพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดนะครับตรุษจีนฉลองตรุษจีนนะครับไม่ใช่ คลิปที่แล้วก็รีวิวแค่ค่อนข้างน้อยอยู่นะ ปิดเสียงก่อน เนาะมันสั่นอยู่นี่มันต้องสั่นนี่หว่า แบบ แต่เข้าสู่ระบบไปก่อน เสียงประมาณนี้ผมน่าจะได้ยินผมนะครับ จากคลิปที่แล้วนี่เราได้จับได้ คุราซากิอิจิโกะไปใช่ไหมครับ เป็นอะไรที่โอ้โหเยี่ยมยุทธฉลุยเลยครับ แล้วผมมาจับอีกรอบหนึ่งครับจับที่ Limited Editor ไอ้ นี่ลิมอะไรแบบ นี่จับ Limited Leader ได้ แป๊บนะ ได้ นี่ บูมูเซียเอลาโก อุคิโอล่าอะไรง่ายๆ <laughs> ได้มูเซียเอลาโกมาเย่280เพชรนะครับ ขาย ยำขยายว่ะ ขาย เข้าดันเจียนเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวเริ่มรีวิวต่อ หลังจากเลเวลผมเพิ่มขึ้นก็พอมีอะไรเยอะแยะอยู่นะครับ เราจะมาเริ่มดูที่รางวัลออนไลน์กันเลยนะครับ อีก1นาทีป่ะ อีก1นาทีผมจะได้รับ3สิ่งนี้นะครับนี่คือรางวัลออนไลน์ Limited Leader ครับ อีก7ชั่วโมงจับฟรีนะครับ รับถอยหลังกิจกรรมจะหมดอีก47ชั่วโมงก็ประมาณ2วันนะครับ ของขวัญเติมเงินครับ เติมเงินแล้วก็จะได้สิ่งพวกนี้ไว้ของขวัญซึ่งใช้บัตรทูเติมไม่ได้นะครับ เติมเงินนี้ต้องเป็นของไว้นั่นเลย อันนี้อีก18ชั่วโมงผมจับได้นะ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูการเติบโตเลยนะ มันก็คือกองทุนนะครับก็พูดง่ายๆเขาต้องเติมเงินก่อน Energy ครับผมรับไปแล้วนะครับบ่อน้ำแร่ เรามารับได้ตั้งแต่เวลา เที่ยงถึงบ่าย 2และ6โมงถึง2ทุ่มนะครับ ร้านค้าลึกลับมันเลเวล16โอเค อันนี้ก็คือ Limited Leader เหมือนเดิมนะครับ สะสมใช้จ่ายนะ อันจะแล้วล่ะ ฮาโลเรมอนโอ้โห โอ้โห สำรวจโลกนะครับ ซากเนกัน สำรวจ1ครั้ง เย่ได้แล้วรู้ <laughs> จำกัดเวลาแรกนะครับ อันนี้ อะไรวะเนี่ย เอาไอ้พวกนี้มารวมกันก็จะได้เป็นสิ่งของนะครับ แต่ได้เป็นแค่จิต ได้เป็นแค่ อะไรนิดหน่อยห่วยๆ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ อันนี้คือมันการนะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ทุกวันเติมเงินนะ ก็จะได้ของตามนี้นะครับ ของขวัญเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ login 3 วัน วันที่3ก็จะได้ฮาเนโกะนะฮะ ฮาเนโกะเป็นดาบฟันวิญญาณของไอ ตัวที่โนตมนะฮะ login ครบ7วันก็จะได้ไอ้นี่นะครับ ฮูเอโกมุนโด โอริฮิมินะครับ ซึ่งผมมีโอริฮิมิธรรมดาแล้ว ประกาศนะ ก็คือห่วยๆที่เวลาเปิดเกมมาก็จะเจอนะครับ ของขวัญเลเวล ถึงเลเวล18ผมก็สามารถรับของพวกนี้ได้เหมือนเดิม เลเวล มันได้แต่ของห่วยๆนะผมว่า แต่เงินไม่ห่วยเลยเลเวล70ตั้ง500 diamond เนี่ย ต่อไปศูนย์รับรางวัลนะครับ อ๋อ มันไม่เคยรับเลยเหรอเนี่ย รับ ไฮไลท์นะ อ้าว ไฮไลท์นี่อะไรไม่รู้ ลงชื่อนะครับ ลงชื่อ login ทุกวัน login ทุกวันก็ได้ของทุกวันนะครับ แนะนำทีมนะครับ นี่ โอ้โห ฮัลโหลจิโกะ รายละเอียด status พื้นฐาน โคตรโหด แนะนำค่าย โอ้โห เชดเดา <laughs> ผมมีบังไคอิจิโกะ ต้องมีโยโรอิจิ รักษาโจมตีป้องกัน ต้องมีแชทป้องกันด้วยนะครับ บังไคไวอิจิโกะ อุ้ยฮอนโลไวอิจิโกะก็มี มีแต่ของมีแต่ตัวละครแปลกๆนะ ไม่เป็นไร <coughs> ต่อไปยอดคู่หู อันนี้ต้องรอเวล18เปิดกันนะครับ ต่อไปคู่หูครับ ก็คือไอ้พวกนี้ครับ พวกคู่หูนะครับ ก็คือตัวละครเพื่อนเราอะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะที่ ได้มาตามดันเจียนอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้สำรวจภาษา13พัฒนาไว้22ภาษา15 16 20โอเคนี่เพื่อนนะ รับ power ไม่มีอะไรเลยครับกลับ กลับ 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 ค้างอยู่นี่เนาะ ไม่ค้างเด้งเลย ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค เข้าสู่ระบบเลย โอเค เข้าเลยนะครับ อิชิฮิยาโฮ โอ้โห โอเค เข้ามาแล้ว เฮ้ย รางวัลออนไลน์ได้แล้วครับ นี่นะครับ คือการรับรางวัลออนไลน์แล้วครับ ต่อไปรับอะไรวะ อีก29 นาทีนะครับ โอเค เราก็ไปตั้งทีม ก็โอเค เราใส่ โอเคครับ เข้าดันเจียนกันเลยดีกว่า ผมยังชนะด่านนี้ไม่ได้เลย ด่านลูเคีย คูณ2ไปแล้วนะครับ โอเค ใช้คูณ1ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เจ้าคือจะพูดสินะ ทำไมถึงไม่รู้สึกถึงพลังวิญญาณเลยล่ะ คุโรซากิ อิจิโกะ เขา เหตุการณ์ที่ไม่ได้ตกลงกับโซโซไซตี้ ถูกข้าทำเป็นตัวแทนยมทูต เรื่องนี้อีกเดี๋ยวจะต้องส่งไปยังโซโซไซตี้แน่นอน งั้นข้าก็ ว้าว โชก็สุย คูณ2พอดีครับ โอเคไป แต่จะไปเร็วข้ามก็ไม่ได้เลยนะ กระเทนโช เราก็มีลูเคียตัวหนึ่งมันก็มีลูเคีย ตาย ตาย ตัวหลักตายแน่นอนอย่างนี้ <coughs> ทำไมตายเลย ทำไมตาย <laughs> เกสกะเทนโช เกสกะเทนโชอีกดิ เกสกะเทนโชอีก ไม่ใช้เลย น่าจะใช้แล้วนะครับตาต่อไป เกสกะเทนโช ตายแล้วเว้ย มีโอกาสชนะแล้ว <coughs> โชกัสซุย เกสกะเทโช ชนะแล้วครับ โอเค ได้แล้วครับได้โอริฮิเมะมาอีกตัวหนึ่งนะครับ กับ อยู่บ้านสตรีท อยู่อุราฮาระช็อป ดันเจียนกิจกรรม โอ้โหโกดังของตึม โอ้ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอรีวิว เฮ้ย จับฟรีแล้วเหรอ เอ้า ขึ้นหาพี่มึงเหรอ เดี๋ยวไปเล่นให้เวล18เลยแหละให้16เลยแล้วกันนะครับ ต้องรีบตามหาคุโรสกิอิจิโกะให้เจอ ต้องส่งคนมาสืบเรื่องนี้ รู้สึกจะส่งไอ้นั่นใช่ปะอาบาระ อาบราเรนจิ ท่านผู้ชมเกมที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้ว ผมจำได้ละเกมอะไร มันชื่อเกม Soul Slayer Online ครับอยู่ก็จำได้เฉยเลย ชูก็สุย โอ้โหคูณ2อะคูณ2ไปเลยจะได้จบเร็วๆ อ่ะกับคูณ1แล้วกัน แกสกเทนชั่ว แทนที่จะตีกันได้ ผมกว่างั้นนะ <coughs> ช่วยด้วยกันสบัด กระปิกระปอยกระปิกระปอยไม่ใช่ โคตรเขียนไอเนี่ยหน้าเหมือนนั่นแหละพี่เบิร์ดธงชัย <laughs> เหมือนจริงๆนะผมบอก ตายซะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อัพยังไม่อัพอีกด่าน เข้าไปเลย อะไรล่ะ อะไรของมันวะ หน้าของพี่เบิร์ดแถมทำท่ากับพี่เบิร์ดต่างหาก ผมนี่เกลียดมากเลยมันตีหมูอ่ะ มันตีหมูไอ้บ้านั่นอ่ะ เกสึกะเทนโช โหดีนะเกสึกะเทนโชโจมตีตั้งพัน อันนี้ก็พันกว่า แต่ไม่ตายเพราะโจมตีหมู่เพราะว่าโจมตีเป็นแนวแถว จิโกะก็โจมตีธรรมดาเป็นแนวแถว ถ้าไม้ตายของตัวหลักเราก็โจมตีเป็นหมู่ ตายไอ้สัตว์ ตายไหม ตายไหมจะตายไหม ยังไม่ตายใช่ไหม เกซียเทนโช หลบได้เหรอ โชกระสุย อีอู อุ้ย ตายซะฮ่า ตาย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  level up โอเคครับ เราไปใส่ อะ โอเคนะคลิกที่สลายนะคะ เป็นรู้สึกจะเป็นรองหัวหน้า เป็นรองหัวหน้าหน่วยของคุโรซาจิ เอ๊ะ ใช่ปะจำไม่ได้ที่ย่อยสลายสามารถแยกชิ้นส่วนคู่หูดาวขั้นสูง โอเค โอ้ได้เข้าร้านค้าลึกลับสักที นี่ไงเนมที่เป็นรองหัวหน้าหน่วยของคุโรซาจิวายุริอะ ซึ่งเลยที่ได้รับประกาศเอา มีอะไรมั่งโอ้ คูโกะขอดูนะขอดูนะ นินโจคูโกะ รู้สึกจะเป็นในภาคล่าสุดของบีทปะ โอเคไม่ย่อยอ่ะ นี่ ดิกะ โลกมนุษย์ ทางก็ต้องเป็นโซโซไซตี้ใช่ไหม อันนี้ก็อูเอโกมุนโด ฮูเฮโกมุนโด ฮูเอโกมุนโดอยู่ด้วยโอเค ไปตั้งทีมมาเลยก็ครับเอา อูคิโอล่าลงแล้วก็อัปเกรดนะ นี่อันนี้โหดสุด จากนั้นก็กดที่ตัวละคร กดแล้ว อัปเกรด ใส่ไปครับ เวลแล้วเวล6ใส่ไป ได้เวล8นะ โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กด Subscribe และไลค์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจนะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงนี้ เจอกันคลิปหน้าใน XSOUL นะครับผมครับ